สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาจัดบ่อปูนทรงกลมสำหรับการเลี้ยงปลากันแบบง่ายๆครับ อย่างแรกเลยสำหรับพืชน้ำที่เราเลือกจะมาจัดบ่อปูนสำหรับเลี้ยงปลา ทุกครั้งเราจะต้องมีการฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ โดยการใช้ด่างทับทิมผสมแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เราก็จะมาจัดไม้น้ำของเราที่เราเตรียมไว้ ผมใช้บัวที่ปลูกในกระถาง จะวางไว้บริเวณกลางบ่อเลย เพื่อที่กิ่งก้านของบัวเขาจะได้เติบโตได้ง่าย หลังจากนั้นผมก็จะใส่สาหร่ายที่เตรียมไว้ที่เห็นอยู่ตอนนี้เราจะเรียกว่าสาหร่ายฉัตรนะครับ หาซื้อได้ทาง Shopee กระถางละ 20 บาท แต่ตัวนี้ผมเลี้ยงไว้นานแล้ว เขาก็เลยจะค่อนข้างยาวแล้วก็สวย ถ้าใครเลี้ยงสาหร่ายหลายๆแบบจะรู้ว่าสาหร่ายชนิดนี้โตยากมาก ผมก็จะจัดไว้ข้างๆกระถางบัว สาเหตุที่เราใส่สาหร่ายเพราะว่าเราต้องการจะให้เป็นอาหารสำหรับปลาของเรารวมถึงปลาจะได้มีที่หลบซ่อนด้วย ที่สำคัญที่สุดของการใส่พืชไม้หรือพันไม้น้ำลงไปในบ่อปลาของเรา เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการผลิตออกซิเจนนะครับ สาหร่ายอีกชนิดหนึ่งเลยที่ผมจะใส่ลงไปคือสาหร่ายพุงชะโด สาหร่ายตัวนี้ค่อนข้างที่จะโตเร็ว หน้าตาของบ่อปลาของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นกระถางต้นไม้เก่าๆในบ้าน ผมจะเอามาทำเป็นบ้านปลาให้เขาได้หลบซ่อน ก็จะใส่ลงไปเลยประมาณนี้ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือการตกแต่งโดยการใช้จอกแหนที่เราหาได้ทั่วไปใส่ลงไปเลยนะครับ ผมก็จะใส่ให้มันกระจายรอบๆบ่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมก้นบ่อไม่ใส่หินหรืออะไรลงไปเลย พอดีส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการเลี้ยงปลาในบ่อปูนเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลามากเวลาที่เราล้างบ่อ ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่หินลงไป แล้วเวลาเราทำความสะอาดมันก็จะง่ายขึ้นด้วย อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาซะงั้น พักก่อนแป๊บหนึ่งครับ ฝนหยุดแล้วเราก็มาจัดการกับบ่อปลาของเราต่อเลย หน้าตาของบ่อปลาในการใส่พืชไม้พันน้ำต่างๆ สุดท้ายคือการนำน้องปลาของเราลงบ่อ ผมเลี้ยงปลาหลายแบบนะทุกคน ไม่ใช่แค่ปลาหางนกยูงอย่างเดียว ในบ่อปลาก็จะมีปลาหางนกยูง ปลาสอด ปลาม้าสีต่างๆ รวมถึงปลาบอลลูนด้วย เคล็ดลับของการนำปลาลงบ่อ ทุกคนพยายามหาภาชนะ ใส่เขาไว้แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิ ให้ปลาเขาชินกับอุณหภูมิของน้ำใหม่ที่เราจะปล่อยเขาลงไป เอาไว้สักประมาณ 30 นาทีขึ้นไปนะครับกำลังดี แต่ผมจะแช่ประมาณ 1 ชั่วโมง นี่เป็นหน้าตาของปลาสายพันธุ์ต่างๆ ที่ผมจะนำลงบ่อครับ ปลาสอด ปลามะลาย ปลาบอลลูน แล้วก็จะมีปลาที่แปลกเพื่อนหน่อยคือเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ก้นบ่อ ผมก็จะใช้กระชอนในการตักน้องปลาลงบ่อ เพื่อนๆอาจจะใช้ขันหรือแก้วในการจับน้องปลาปล่อยลงบ่อก็ได้นะครับ พยายามหาวิธีที่จับน้องปลาเบาที่สุด เขาจะได้ช้ำน้อยที่สุดด้วย ต่อไปก็เป็นตาของน้องปลาหางนกยูงขอโชว์ตัวเมียนิดนึง ท้องใหญ่มาก ก็ตักลงไป ลงบ่อพร้อมกันเลย เพื่อนๆพยายามเบาๆนะครับ ผมก็ค่อนข้างแรงนิดนึง เพราะว่าฝนกำลังจะตกก็เลยรีบๆนำน้องปลาลงบ่อให้เร็วที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการจัดบ่อปลาในบ่อปูนหน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ๊ายบายครับทุกคนครับ สวัสดีครับ